ลูกข่อยหลับคารถพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ ไปไลฟ์สดมาเมื่อคืน เอ้า หลับคารถบ่ลูก สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญค่ะ
ไปเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปไส
หน้าบ้าน
ฮะ อีหลาว่าอีหลาบ่ทันได้เห็นเขาหน้าบ้านแม่นบ่
จนเกี่ยวล่ะ
เออกะเกี่ยวแล้วแล้ว ตากเขาอยู่หน้าบ้าน
อยู่ในเฮียน
เดี๋ยวสิแอบ
ตาก
ไป
โอ
เขาอยู่ในเฮีย้น
แอบไปหาอีพ่อเพิ่นบ่บอกอีพ่อ เดินไปเนาะ ไป
ขี่รถ
มันขี่ไม่ได้ ไปกันเยอะหลายคนนะติ๊กก็จะไป นะติ๊กก็จะไปดูด้วย เดินไปเอา เดี๋ยวรอพี่ทิว
หนูจะขี่สเก็ตไป
เออเออ
แม่พี่หนูขอขี่สเก็ต
ไอ้ที่ เออมา
ย่างไปย่างไป
สเก็ตพร้อม
อย่าออกเส้นขาวนะลูกนะ
ตีนท้องเสีย
ไปหน้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านโอ้ย บักนาวเพิ่นละ แวะเบิ่งบักนาวเพิ่นกันนะคือดกแท้ บ่พอโล <laughs> เนี่ยพี่น้อง ผ่านจากโค้งนี่ อันนี้บ้านสร้างหน่อยพี่น้อง บ้านช่างน้อยพาเพลินไปใส่นอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
ไล่อีกแล้วไล่อีกแล้ว ตอนนี้จะเดินทาง
<laughs> เจ้าแม่ไล่สดแม่ไล่สดพี่น้อง
นี่อย่างเห็นเพจกำลังหัดไลฟ์สดแหม่ ลูกก็ได้
พูดยัน
อันมาหน้าอันบ่มี Wi-Fi ก็เลย ถ่ายคลิปให้เนาะค่ะ
นั่น
นี่เน็ตมันโคตรเปิด
มาถึงแล้วนะคะ
แก้วลูกสาว
ห่างตาย
แก้วลูกสาว
เอาละพี่น้อง นี่แหละค่ะ บรรยากาศ ตอนแรก สิมีลักษณะจังสิ
มั่วมั่วเห็นมั่ว
อุ้ย ขวยขี้โปมมากลแม่เท่ ขวยขี้โปมได้นี่พี่น้อง
นั่นเดี๋ยวหูมัน
คือเอาเสียมมานะ
ตีนทีมันขุดออกเลย
ไปเอาเสียมไปเอาเสียมมากลเร็ว
นี่มันหล่นวิธีขุด
ไปเอาเสียมมากล
นี่
โอ้ยถือกี่ขวย
นี่ มือเต็มขี้ควายเต็ม
นี่อีกอันหนึ่ง
อุ้ยมั่วมั่ว
เอางัวพูดเลยล่ะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาดอกไม้มาปลูก เลาะต้นไม้ หน้าบ้านนี่ฮะก็สิต่อมุกออกมาอีกอยู่เดี๋ยวเฮ็ดโตบ้านแล้วๆก่อนจังสิต่อมุกออกมาข้างหน้าประมาณ 2 เมตรบอกเพิ่นว่า สิจงไว้นี่ เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดมุงออกมาเพราะว่าสิได้เอารถเกี่ยวเขาไปหนีเนาะค่ะก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดที่แรก ด้านนี้ก็สิเป็นด้านหน้าบ้าน นะคะ นี่ต้นมะม่วง ต้นคูนพอว่าปลูกต้นคูนไว้ตะไคร้ บักพร้าว บักม่วง ด้านนี้นะคะก็มาเลี้ยงงัวอันเกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆก็คือสีหอมอัน ยังก็ หอมต้นเขา
กินเบิ่งติล่ะ
สวัสดีเจ้าของนาด้วยนะคะ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นมีอัน หมู่เพิ่นมาซอยข้างบ้านนี่ละกันวางวันใกล้ๆอิหยังล่ะ <laughs> งัวสิส้นบ่ <laughs>
เนี่ย
เพจ
ฝากโทรศัพท์เนี่ย
งัว ไม่ลูก
บรรยากาศนะพี่น้อง
เล่นเล่นกับงัวเล่นมักเล่นกับงัวมักงัว ที่แต่บ่มีอันแนวซื้อมาให้เพิ่นเลี้ยง
พ่อพี่พ่อไปก่อน ที่อยากให้
ไปดูไปดู เป็นยังไง คือยางน้ำก้นอันงัวจ้า
เนี่ย พ่อตั้งกล้องไว้แล้วนึกว่าพ่อถ่ายคลิปแล้วไปสู้โซนอยู่ใส่แล้วมันเปิดข้างหลังเอาบดไทย
มันเมียนซ้ำ <laughs>
อุ้ยแม่แล้วมีอะไรมากิน
เออเอาให้กิน
มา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 กินยาอ้วน
อย่าไปไกลอย่าไปไกลเด้อแม่ลูกอ่อนได้นั่น
มามากินยา
ไปโยนไป
เมี่ยงเขาเลย
ยายรุ่น
มือ
ยายรุ่นเพิ่นเอางัวมาเลี้ยง เกี่ยวข้าวได้สองมื้อแล้วค่ะ แดดแห้ง อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้พลอยมา ไป ไปเขาไปสะ สิอาบน้ำอยู่
มันจะอาบน้ำอยู่ พ่อน้ำอยู่ไหน แม่จ๋านั่งเลยบ่
ขั้นค่ายแล้วมันสิขั้น
ยิงให้แนวร้อน
อืม อืม
นอนเฮ็ดหยังอะ
<laughs> นอนเล่น ไปดูปลาดีกว่าดูปลาขอนนี่ให้หน้าไปค่ะคุณหนู
มวนบักพร้าว
สวัสดีค่ะบักพร้าว
สวัสดีค่ะบักพร้าว
<laughs> พามาชมสวนบรรยากาศหนองพลอยบ้านหนองพลอยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะมามองบักตังกบ
บัดตังกบ
มันบ่ได้กิน
นี่
ถ้าบังลิงเด้อจ้ะ
หลังบ้านนี่ก็สีต่อขั้วออกมาอีกนะคะสามเสา สี่เสา ต่อออกมาอีกจัก2 เมตรอยู่ค่ะของครัวกับห้องน้ำ จ้า
มาดูน้องพลอยนะคะ
ด้านหลัง บ้านอ้าว มีลิง <laughs> มีลิงขึ้นต้นตะกบพี่น้องตีดัก
มองต้องกบมันคือบ่มีบัดนี้
โอ้ยนกกินเบิดแล้วลูก
มีแต่หน่วยเขียว
นกกินเบิดแล้วพูดไปเบิ่งป่าปะฮะปะ ไปลงมา
จ้า
เดี๋ยวไปอัน เอาแขมา <laughs> เอาแขมาอันนั่งนี่ เป็นไรพี่น้อง
ป้านั่งอยู่นี่สิเบ็ดไป
นี่
แม่เขาเอา
โต๊ะ
เก้าอี้มาตั้ง
นั่งชมวิว
ปิ้งแคมปิ้ง
แคมปิ้ง ตะไคร่บ่ เฮ็ดตะไคร่ออกไปนี่บ่ ตะเวนตกดินนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 17:31 น.นะคะ
มันไม่มีน้ำ
แป๊บเดียวไปเบิ้งเปิดเฟี้ยงขึ้นเบิ้งมาทานมีป่า นะพี่น้อง เกี่ยวเขาแล้ว นี่แหละเพิ่นว่าเขาหน้าป่าแล้วเนาะ เข้านาป่าแล้ว เกี่ยวเขาเรียบร้อย จะพาเบิ่งสวนป่าแล้วบ้านนี้ เบิ่งเด้อน้ำนี่มันสิหม่มแรงบ่สุปีมันบ่หม่มบ้านนี้ขุดสาออกไปใหญ่กว่าเก่าแล้วก็เลิกกว่าเก่า น้านี่ให้ปลูกผักได้เด้อติ๊กนี่ มาปลูกไข่ฮะ นี่เด้น้ำ
โอ้ย
ปลูก บ่ พ่อปลูกบักทั่ว เอามาอ่อนใส่อันห่มอันนั้น เอามาห่มอันนั้นเร็วเอามาใส่ห่มม่วง เด็กหน่อยว่าเคยพออัน อ้าวม่วนหลาย
เราสามารถ นั่งมันได้
กันแล้วก็กระโดด
อุ้ยแม่ถ้าดูเวลาแน่แน่
จ้า
นี่
ขอโทษด้วยค่ะ ค่ะอย่างมาก่อน อ่ะถ่ายรูปยังไงลูก เอา สมัยเฮาตอนน้อยๆเนาะกะสิแล่นเล่นมันบ่เฟี้ยงสัตว์ปานนี้เด้ตอนแม่เล่นแต่เด็กน้อยน่ะ ต่อเฟี้ยงมันสิสูงกว่านี้ อันนี้รถเกี่ยว รถเกี่ยวก็สิต่อสั้นๆประมาณนี้
ไม่ต้องคน
เฟี้ยงก็บ่ค่อยหลาย แต่กี้เนาะอันเพิ่นเฮ็ดล้อมเขาสูง
โอ้เริ่มเขาสูงๆแล้วก็ไปปีนบอก
เอาห่วงเขาแมน เอาห่วงเขาว่างเลี่ยงกันไว้เป็นอันล้อมเขาก็ขึ้นไปเล่นเด้อหันม่วนว่าซั่น บานยามสีเขาบานเพิ่นก็ได้เฟี้ยงกองบางอย่างก็ขึ้นไปกระโดดทั้ง กองเฟี้ยงโอ้ <laughs> อันต่อหลายๆก็หันนี่ไปเอามาอีก <laughs> มันบ่แมนกองเฟี้ยงสิลูก ตอนแม่เล่นน่ะมันกองท่วมหัวเลย
ไหนเหี่ยวที่ไหน
ไปหามาซอยกันหลายๆ
นี่มันคนละกัน
นี่นะคะบรรยากาศอีสานบ้านนาของเฮาทางยโสบ่แล้งเด้อปีนี้ ปีกายนั่นจังอึดคักบ่มีเขาบ่มีต้นเขาจังซี่บ่ได้มีอั่น เขากินได้ปีกาย แล้งปีกาย ปีนี้น้ำดีเขางาม โอ้ ได้เขางามคักปีนี้หญ้าก็บ่ค่อยหลาย โอ้ยอย่าเอาไปไกลแม่ละลูกมันก็เสียนั่น ไป เบิ่งเด็กหน่อย นี่ตะกี้มีเกียวเนาะเอา ปีกปีกเป่า
ตาเคยเห็น
หืม โอ้
ให้ดูหนูนะ
<laughs> เสียงมันหน่อยลูกมันก็เลยยุบ โอ้ยขาดละแห้งสีนัก โอ้ย ไป หาเบิ่งน้ำเด้อมีปลาด้วยนี่ มีปลาปะ
ม่วนไปม่วน
เออม่วนม่วนม่วน บักลาใส่สุดย่ายมาบ่ลูก ฮะ <laughs> อ่ะอีหนูเอาวันนี่ก็เอาพี่
เอาให้ขอไปได้แต่แกเล่นกระโดดทับเลย
โอเคโอเค คนเล็กอะ ยัง
น้ำแล้วมันบ่ทันได้แห้งคักเด้นี่ ไปเบิ่งหม้องเฮาปลานั่นเทละมีบ่ ให้ที่เฮาเอาปลานั่นปลามันสิไหลลงไป
ไม่มีน้ำแล้ว
ฮะ อุ้ยนั่นเด้น้ำขอนอยู่นั่นน้ำขอนอยู่ เละมากเลยให้นี่ ผู้พุ่นไปเบิ่งน้ำหน่อยๆพุ่นมีบ่ปลา
มือให้จังมาจับ มือไป
ให้เพิ่นเอาออกแล้ว ให้เพิ่นเอาออกแล้วบ่มีบ่ปลาข้างๆบ่ตายเบิดแล้วบ่
เอาไป
อันนี้เจอตมให้นี่ เละอยู่ให้หนึ่ง ไปแล้วเนาะป่า ฝากกัน FC นะคะอย่าเพิ่งลืมช่องน้องพลอยแม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิป อันสม่ำเสมอปานใดก็ขอโทษขออภัยผู้ที่เพิ่นกำลัง รอคลิปรอหยังเนาะค่ะ แต่ว่า อาทิตย์หน้าก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะเป็นอาทิตย์หนึ่งเป็นต้นไปมื้ออื่นเพ็ญก็สิพาพ่อไปอันอุบลไปรักษาต่อเนื่องอีกนะคะเหลืออีก2 อาทิตย์นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นล่ะเพ็ญก็จังสิตั้งใจ กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมเพราะว่า ไปโรงพยาบาลไปหยังกะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่ามันอยู่ในโรงพยาบาลแล้วไปนั่งท่าหมอแล้วอยู่หม้องอันหม้องในโรงพยาบาลหม้องหั้นมันก็สิบ่มีสัญญาณบ่มีอิหยังพี่น้อง นั่งกะ บ่ได้เบิ่งอันโทรศัพท์มันบ่มีเน็ต น้องพลอยเพิ่นก็สิปิดเทอม1 อาทิตย์นะคะหลังจากนี้ ก็ว่าสิเอาน้องพลอยไปนำ ก็สิเอาน้องพลอยไปเป็นหมู่ ค่ะ จะได้มีหมู่ คุย ยามพ่อไปถามหมอ โดน 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงพุ่น กว่าจะแล้ว ป้าเฮาคำละบาน
อย่าเพิ่ง
ฮะ เออ
โอเคแม่พร้อมพร้อมพร้อม
อะรถ
เราสิไปถอยหลัง ว้าย
<laughs> โอ้ อ่ะเอารถมาพ่อย <laughs> เฟียงมันบ่หลายลูก เอาไว้เฟียงมันหลายๆจังอันนั้นอ่ะฝากคลิปลูกฝากคลิป
จ้าสำหรับคลิป พาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านของน้องพลอยแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โอ้ เมื่อย หัวใจเต้นตึบๆ เมื่อยพี่น้องไปกันนะจ้าคุณมีนา
ไม่วะ เดี๋ยวจะสอบอันนี้เขาเจ้าป่ะนี่ จะสอบ
14คน
ฮะ
14กับ
อย่ากินหลายเด้อ ก็สิคือเดี๋ยวพ่อใหญ่ ได้อยู่บ่ ยกมาได้เซย
วัยรุ่นกำลังมา
มาคำพี่น้องห้องก็ให้อันแล้ว ฮะ
ยังหนักอยู่
มันแหน่นเนาะเขาห้องก็แล้วไหม
โอเคลูกไป
พ่อสิเลี้ยงเนี่ยบอก
พ่อเขารุ่นนี้ดิ
มันยังบ่ทันได้แห้งลูก
เด็กกินเขาดีต้องใจเย็นลูก ก็คือเป็นเม็ดดีที่ทางตากใช่ไหมผม
เดี๋ยวหนูนั่งดูให้หลังรถเดี๋ยวมันเปียก นี่แม่พระจันทร์สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ พระจันทร์ขึ้นแล้วเหรอคะ
อุ้ยป้าน้ำมันเป็น
เหลือจักสอบ
ผมดันบังเอิญจังแม่บังออน
สวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นละคร
ทั้งการให้อยู่เมื่อเจอกับคนต้องมองไกลเท่านั้นเท่านั้นไม่ว่ามีใครเอ่ย
เลยเมื่อนางฟ้าในสวรรค์
อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่น
เอาเกลือไปข้างนอกเพิ่มเติม
ลงไปข้างล่างลูกลงไปข้างล่าง ไปแล้วนะ
นั่งนี่แล้วก็นั่ง
นั่งเป็นคุณนาย
<laughs> ไปแล้วนะจะดีดีเด้อ
ดาราจับมือค่ะจับมือค่ะ
ไปนั่งนี่อาทิตย์นั่งนี่
อีพ่อก็สิไปอาบน้ำนะอีพ่อก็สิมานอนเฝ้าเขาให้เลย
ลาก็จะไปอาบน้ำแล้วล่ะขั้น
ป้าเพื่อนนอนในเต็นท์ตัว
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นอนนอน